สวัสดีค่ะน้องมาเก็บไข่ที่มาจากสวนนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยจ้า
จ้า น้องกำลังจะเอาไปส่งคุณย่าแมงนะคะ บอกสิ
น้องจะเอาไปส่งนะคะค่ะเยอะๆเลยนะ นี่เลยจ้า
<laughs>
นี่นะคะ
ค่ะ
ไม่เลยแยะแม่จ๋าอยู่ได้
โอเคค่ะ ให้น้องทำเองค่ะ
นี่นะจ๊ะนะคะ ขาตั้งกล้องมันตั้งไม่ได้เหรอมันตกเหรอแม่
ใช่ค่ะ มันจะตกค่ะ คุณแม่ต้องจับไว้ค่ะ ระวังไข่แตกนะคะ โอเค ปึ๊บ โอเค
ไข่อยู่ไหนอ่ะ
หมดแล้วค่ะ มีแผงเดียวค่ะ
ไข่อยู่นั่นน่ะ
อันนี้มันไม่ครบแผงค่ะลูก
ฮะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องจะไปส่งไข่แล้วนะคะ
น้องจะไปของไข่แล้วนะจ๊ะ